วันสงกรานต์ของประเทศจีนเป็นแบบไหน วันนี้เจียวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อเจ้าชุนเจียวนะคะ เจียวเป็นคนจีนค่ะ ช่องของเจียวคือเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับประเทศจีนให้ฟังนะคะ เพื่อให้เราเข้าใจแล้วก็รู้จักประเทศจีนมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามช่องของเจียวนะคะ วิดีโอจะอัปเดตทุกอาทิตย์ค่ะ คือ คลิปนี้นะคะ พอดี FC คอมเมนต์ถามมานะคะ บอกว่าใกล้วันสงกรานต์นะคะ ของประเทศไทยแล้วเขาก็อยากจะรู้ว่าที่ประเทศจีนเป็นยังไงบ้างนะคะ มีวันสงกรานต์ไหมเขาทำแบบไหนนะคะแล้ววันนี้เจียวก็มาทำคลิปให้ดูนะคะ ที่จริงพูดถึงวันสงกรานต์นะคะ ภาษาจีนนะคะ จีนกลางเนี่ยเราเรียกว่า泼水节นะคะคำว่า泼水ก็คือสาดน้ำแปลตรงๆก็คือเทศกาลสาดน้ำนะคะ แล้ว แม้แต่คนจีนเองนะคะ ส่วนใหญ่พูดถึงคำว่า泼水节ก็คือพูดถึง เทศกาลสงกรานต์เนี่ย มักจะนึกออกชนเผ่าไทลื้อนะคะ คือจากไทลื้อนี่ภาษาจีนเราเรียกว่าไต่จูนะคะ อาจจะคิดว่าวันสงกรานต์เหรอเป็นของ ชาวไทลื้อนะคะ แต่ความจริงแล้วนะคะ เทศกาลสงกรานต์นะคะที่ประเทศจีนนะคะ คือเป็นของหลายชนเผ่าอยู่นะคะ นอกจากชนเผ่าไทลื้อที่เรารู้นะคะ ยังมีชนเผ่าตะละอ้างนะคะ ที่เราเรียกว่าเต๋ออังจูนะคะ แล้วก็พวกชนเผ่าอาชัง ชนเผ่าหวานะคะ เป็นต้นนะคะ หลายๆชนเผ่าก็เป็นเทศกาลของเขาด้วยนะคะ แล้วก็ประเพณีก็จะคล้ายๆกับไทลื้อเพียงแต่ว่าจะมีการผสมผสานกับประเพณีของชนเผ่าตัวเองนิดนึงนะคะแล้ววันนี้ที่เจียวจะเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือเกี่ยวกับชนเผ่าไทลื้อนะคะ เพราะว่าคนจะรู้จักมากที่สุดก็คือคนจะเล่นเยอะที่สุดนะคะของชนเผ่าไทลื้อแล้วก็พูดถึงของชาวไทลื้อนะคะ ชาวไทลื้อของประเทศจีนอยู่ที่ไหนเยอะที่สุดนะคะ ก็คืออยู่มณฑลยูนนานเยอะที่สุดนะคะ แล้วส่วนใหญ่จะอยู่แถวเมืองสิบสองปันนากับเมืองเต๋อหงนะคะ นอกจากนี้ก็ที่อื่นก็ยังมีอำเภออื่นเมืองอื่นก็ยังมีแต่สองที่เนี่ยจะเยอะที่สุดนะคะเราพูดถึงสงกรานต์นะคะ คือเมื่อก่อนชาวไทลื้อนะคะ เขาก็ไม่ได้มีเทศกาลนี้นะคะ คือเทศกาลสงกรานต์นะคะ คือเข้ามาจากอินเดีย คือพอเจียวพูดอย่างนี้เราอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมเข้ามาจากอินเดีย ที่จริงนะคะ เมื่อก่อนอยู่แถวบริเวณอินเดียนะคะ หรือว่าประเทศที่ติดกับอินเดียนะคะ คือเขาจะมี พิธีหรือว่ามีประเพณีที่เกี่ยวกับการสาดน้ำหรือว่าการจัดพิธีเดินกระบวนอย่างนี้นะคะ คือแต่เป็นเหมือนแบบเป็นประเพณีของศาสนาพุทธอย่างหนึ่งนะคะของเขา นะคะแล้วก็หลังจากที่ 1,000 กว่าปีที่แล้วนะคะคือศาสนาพุทธของอินเดียเข้ามาจากทางพม่านะคะแล้วก็เข้าไปบริเวณยูนนานมณฑลยูนนานของประเทศจีนนะคะแล้วก็เข้าไปที่ชาวไทลื้อนะคะเขาก็เริ่มแบบนับถือศาสนาพุทธกันเยอะนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นที่ตามมาก็คือประเพณีแบบสงกรานต์นะคะก็เลยเข้ามาด้วยเมื่อกี้เจียวก็บอกแล้วที่ต่างประเทศนะคะที่อินเดียหรือว่าแถวๆบริเวณนั้นเขาก็ไม่ได้เรียกว่าคำว่าโพชเจียก็ไม่ได้เรียกว่าสงกรานต์นะคะคือสงกรานต์ที่ทุกวันนี้ที่ประเทศจีนนะคะชาวไทลื้อเขาจัดกันอยู่คือผสมผสานกับประเพณีของชนเผ่าตัวเองไปแล้วนะคะแล้วก็จนถึงทุกวันนี้ที่เราเห็นกันอยู่นะคะวันสงกรานต์ของชาวไทลื้อที่อยู่ประเทศจีนนะคะคือเขาฉลองกันวันไหนบ้างนะคะที่จริงนะคะถ้าบอกว่าเป็นปฏิทินไทลื้อนะคะปฏิทินไทลื้อก็ได้ คือเราเรียกว่าไต่ลี่นะคะไต่ลี่คือเป็นของชาวไทลื้อโดยเฉพาะเลยนะคะ ในปัจจุบันนี้ผู้สูงอายุบางคนเขาก็ยังดูเป็นนะคะแต่คนทั่วๆไปก็คือใช้ปฏิทินเหมือนเราไปนะคะเหมือนคนทั่วไปแล้วนะคะไม่ได้ใช้แบบของไทลื้อนะคะแต่ส่วนของไทลื้อเนี่ยวันเทศกาลสงกรานต์นะคะจะเป็นเดือน6ของปฏิทินไทลื้อนะคะซึ่งเป็นเดือนเมษายนของปฏิทินทั่วไปที่ปฏิทินสากลนะคะเมื่อก่อนนะคะคือเขานับกันอย่างนี้คือวันสงกรานต์นะคะจะเป็นหลังจากวันชิงมิงประมาณอีกประมาณ10วันก็จะเป็นวันสงกรานต์นะคะแต่ทีนี้เนี่ยคือทุกวันนี้นะคะคือเป็นเวลาที่แบบแน่นอนเลยนะคะคือวันที่13ถึงวันที่15ของเดือนเมษายนนะคะคือทุกปีจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วในภาษาไทลื้อนะคะภาษาชนเผ่าของเขาเองนะคะ วันสงกรานต์นะคะเขาเรียกว่าสงครามปีใหม่ ที่จริงคือออกเสียงจะคล้ายๆของประเทศไทยว่าสงกรานต์ปีใหม่เลยนะคะ ก็คือเป็นปีใหม่ของชาวไทลื้อด้วยนะคะแล้วก็ชาวไทลื้อบางกลุ่มนะคะที่อยู่ที่อื่นนะคะเขาก็เรียกสงกรานต์ว่าสัมพันธ์หรือว่าสังเจียนอย่างนี้นะคะคือที่จริงภาษาสำคัญกับสังเจียนเนี่ยคือมาจากภาษาสันสกฤตนะคะมีความหมายว่าการเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะเพราะฉะนั้นก็คือเหมือนปีใหม่แล้วทีนี้นะคะคือสำหรับชาวไทลื้อที่ประเทศจีนนะคะคือเรื่องสงกรานต์นะคะเขาก็มีเหมือนแบบเรื่องเล่าหลายเรื่องนะคะที่เกี่ยวกับสงกรานต์ว่าเอ๊ะมากันยังไงทำไมต้องฉลองวันสงกรานต์อย่างนี้นะคะแต่ทีเนี้ยวันนี้เจียวจะมาเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งนะคะที่เจียวจำได้เลยตอนเด็กนะคะเจียวยังเคยดูการ์ตูนนะคะที่ทำเรื่องนี้ออกมานะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่คนพูดถึงเยอะที่สุดนะคะในเรื่องเล่านะคะบอกว่า เมื่อก่อนในบริเวณที่ชาวไทลื้ออยู่นะคะจะมียักษ์ตัวหนึ่งนะคะซึ่งเป็นยักษ์ที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็เป็นยักษ์ที่มีเวทมนต์ด้วยนะคะแล้วยักษ์ตัวนี้คือตกน้ำแล้วไม่ตายนะคะตัวมันจะลอยแล้วก็ถ้าเอาไฟไปเผาก็คือไม่ตายนะคะมีดหรือว่าอาวุธอะไรก็ช่างแทงตัวเข้าไม่ได้คือ สรุปก็คือเหมือนแบบว่าเป็นยักษ์ที่ไม่สามารถตายได้นะคะแล้วก็ทำสิ่งที่ไม่ดีทุกอย่างกับมนุษย์นะคะคือ ไปฆ่าคนบ้างไป แย่งของบ้านค่ะไปจับผู้หญิงสวยๆมาเป็นเมียของตัวเองนะคะคือสรุปก็คืออะไรที่ไม่ดีก็ทำแต่อันนั้นนะคะเพราะฉะนั้นมนุษย์นะคะที่อยู่แถวๆนั้นคือรู้สึกว่าทรมานมากแต่ทำอะไรกับมันไม่ได้เพราะว่ายังไงก็สู้เขาไม่ได้นะคะแล้วเมื่อกี้ก็บอกแล้วเขาชอบจับผู้หญิงที่สวยๆนะคะไปเป็นเมียของตัวเองแล้วก็จับไปแล้ว6คนนะคะคือผู้หญิงที่สวยๆหุ่นดีๆเนี่ยจับไป6คนที่เป็นเมียของตัวเองนะคะแล้วมีอยู่วันหนึ่งนะคะเขาเห็นมี สาวไทลื้อคนหนึ่งนะคะที่ชื่อนันจงปูนะคะ ในเรื่องบางเรื่องนะคะเขาก็บอกว่าคนนี้ชื่อหนงเซียงด้วยก็คือจะบอกว่ามี2ชื่ออย่างนี้นะคะเราก็บอกว่าเป็นนันจงปูนะคะคือผู้หญิงคนนี้คือเป็นผู้หญิงที่สวยมากแล้วก็หุ่นก็ดีด้วยเขาก็อยากจะเอาผู้หญิงคนนี้ไปเป็นเมียคนที่7นะคะ ก็เลยจับผู้หญิงคนนี้ไปถึงแม้คนอื่นไม่ยอมก็ไม่ได้เองนะคะจับไปนะคะ สุดท้ายเขาจับไปเสร็จผู้หญิงที่ชื่อนันจงปูนะคะเขาก็ไปอยู่ที่ของเหมือนแบบไปอยู่ที่ของยักษ์แล้วนะคะคือไปคุยกับสาวๆอีก6คนเพราะว่าในใจของเขาคือเขาไม่อยากมาอยู่แล้วนะคะเขาไม่อยากเป็นอยู่แล้วแต่คือเหมือนแบบ ทำอะไรไม่ได้นะคะคือไปคุยกันบอกว่าเราเห็นยักษ์ตัวนี้นะคะทำร้ายมนุษย์ของเราทำร้ายบ้านเมืองของเราอย่างนี้คือแบบไม่ไหวนะคะเราต้องคิดวิธีฆ่ามันตายจงได้นะคะคือก็เลยคิดว่าจะทำยังไงดี ก็คือคุยกันมาตลอดนะคะคือหาโอกาสมาตลอดแต่ก็ไม่รู้ทำยังไงเพราะว่าเหมือนที่บอกก็คือไม่ว่าใช้วิธีไหนมันก็ไม่ตายนะคะแล้วมีอยู่วันหนึ่งนะคะแล้ววันนั้นเป็นวันปีใหม่ในแถวบริเวณนั้นพอดีนะคะยักษ์ตัวเนี้ยเขาก็ดีใจนะคะคือ กินเหล้าไปเยอะมากนะคะแล้วก็ตอนที่เมานิดนึงอยู่นะคะผู้หญิงก็คือเมียคนที่7ที่ชื่อนั้นจงปูนะคะเขาก็ไปถามคือเหมือนแอบถามนะเขาก็ไปแบบเหมือนแบบแอบถามนิดนึงนะคะบอกว่าคือถ้ามีเวทมนต์เก่งขนาดเนี้ยที่จริงน่าจะเป็นหัวหน้าของทั้ง3โลกนะคะคือที่จริงที่นี่3โลกนี่หมายความว่าสว่างโลกมนุษย์กับ นรกนะคะเราเรียกว่าสามโลกนะคะ แล้วก็ยักษ์ตัวนี้ก็บอกว่าก็ใช่ก็คือที่จริงจะเป็นก็ได้แต่พอดีผมก็มีจุดอ่อน คนที่ชื่อนั้นจงปู้นะคะสาวๆที่ชื่อนั้นจงปู้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าอ๋อโอกาสเริ่มมีโอกาสมาละเขาก็เลยถามต่อก็คือมีจุดอ่อนได้ยังไงคนเก่งขนาดนี้อย่างท่านเนี่ยน่าจะไม่มีจุดอ่อนนะ แล้วก็ยักษ์ตัวนี้ก็คือเริ่มแบบดีใจไงเพราะว่าเมียก็ชมตัวเองด้วยเนาะแล้วก็กินเหล้าไปด้วยแล้วเขาก็กินเหล้าไปด้วยมองไปซ้ายขวาคือไม่มีคนอื่นอยู่เขาก็แอบบอกเมียคนที่เจ็ดที่ชื่อนั้นจงปูนะคะก็บอกว่าที่จริงนะคะตกน้ำก็ไม่ได้ ไฟก็ไม่สามารถเผาผมได้แล้วก็มีดก็แทงเข้าตัวผมไม่ได้แต่สิ่งที่ผมกลัวที่สุดก็คือเส้นผมของผมเอง พอดียักษ์ตัวนี้จะเส้นผมยาวๆนะคะคือเขาบอกว่าถ้าใช้เส้นผมแค่เส้นเดียวนะคะไปแขวนคอ นะคะหัวผมจะหลุดตายเลยนะคะคือพอนันจงโปได้ยินยักษ์พูดอย่างนี้คือแบบเป็นโอกาสที่ฆ่ายักษ์ได้แบบคือเขาก็คิดเลยอ๋ออันนี้เป็นวิธีเดียวที่สามารถฆ่ายักษ์ตัวนี้ได้เลยนะคะเขาก็เลยตัดสินใจว่าจะทำอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยให้ยักษ์กินเหล้ากินเหล้ากินเหล้าต่อต่อต่อไปเรื่อยๆนะคะจนแบบยักษ์ตัวนี้คือเมาแบบไม่รู้ตัวเลยนะคะแล้วเขาก็ไปดึงเส้นผมของยักษ์ตัวนี้ลงมาเส้นหนึ่งที่จริงตอนที่ดึงนะคะคือยักษ์ก็เจ็บก็ตื่นตัวมาเลยนะคะแต่ยังไม่ทันทำอะไรก็คือเขาก็เอาเส้นผมไปแขวนคอนะคะแล้วก็มัดจงหัวของยักษ์นะคะหลุดลงมาตายเลยนะคะ แต่หัวหลุดลงมานะเมื่อไหร่ที่หัวเนี่ยตกไปที่พื้นเนี่ยจะเห็นเลยว่าโลกมนุษย์นี่คือแบบไฟไหม้เป็นทุกที่เลยไม่บ้านไม่ควรอย่างนี้นะคะแล้วนันจงปุกก็คือผู้หญิงที่ชื่อนันจงปุกก็รู้เลยว่าเอาหัวเนี่ยคือตกลงที่พื้นไม่ได้เขาก็เลยรีบไปอุ้ม หัวของยักษ์นะคะไว้ในที่ตัวเองนะคะคือถึงแม้ไฟมันเผาตัวเองเลือดออกกับเจ็บนะคะคือเขาต้องทำอย่างนี้คือเขายอมที่จะให้ตัวเองตายแล้วก็คือให้คนอื่นมีชีวิตอยู่ต่อได้เองนะคะแล้วก็สาวๆอีกหกคนเห็นลักษณะอย่างนี้ปุ๊บเขาก็วิ่งมาช่วยก็คืออุ้มหัวของยักษ์คนละแป๊บนึงคนละแป๊บนึงอย่างเนี้ยแล้วพอดี ชาวไทยลื้อกับคนที่อยู่แถวๆนั้นนะคะก็เห็นว่าสาวๆทั้ง7คนนะคะคือเลือดออกด้วยแล้วก็มีไฟเต็มตัวด้วยนะคะเขาก็เลยรีบไปตัดน้ำกันนะคะตัดน้ำทุกคนไปตัดน้ำไปสักกับตัวของสาวๆ7คนนี้นะคะ แล้วจงทำให้ไฟดับได้ นะคะแล้วก็เพื่อคือรักลื้อถึงสาวๆ7คนนี้โดยเฉพาะคนที่ชื่อนันจงปูนะคะคือที่ทำให้ชีวิตของชาวไทลื้อนะคะกลับไปเหมือนเดิมได้นะคะคือเขาก็เลยตั้งวันที่เป็นวันปีใหม่ในปีนั้นนะคะเป็นวันสงกรานต์นะคะแล้วก็วันสงกรานต์ก็คือพิธีที่ขาดไม่ได้ก็คือสาดน้ำนะคะเพราะฉะนั้นชาวไทลื้อที่จริงเนี่ยเขาจะเชื่อว่าเวลาเราสาดน้ำให้ใคร คือแสดงถึงความคืออวยพรให้คนนี้นะคะให้สิ่งดีๆกับคนนี้แล้วก็ช่วยล้างสิ่งสกปรกในตัวนะคะออกจากตัวนะคะ แล้วทีนี้เจียวก็เคยบอกตั้งแต่แรกคือเรื่องเล่านะคะมีหลายแบบแต่แบบนี้จะถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่คนพูดถึงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะเจียวก็เลยเล่าแค่เรื่องนี้เรื่องเราก็จะไม่พูดถึงแล้วนะคะแต่ทีนี้เจียวจะบอกประเพณีของ ประเทศจีนนิดนึงค่ะตอนที่วันสงกรานต์เขาทำยังไงบ้างนะคะชาวไทยหรือพอดีเจียวนะคะเคยอยู่ทั้งไทยทั้งจีนแล้วเจียวก็เคยร่วม งานสงกรานต์ที่สิบสองปันนาที่ไทยลื้อนะคะด้วยเพราะฉะนั้นเจียวรู้สึกนะคะคือภาพรวมของทั้งสองที่จะแบบคล้ายๆกันนะคะจะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าตอนที่จัดกิจกรรมนะคะอาจจะแตกต่างนิดนึงแต่สิ่งที่เจียวรู้สึกนะคะคือค่อนข้างแตกต่างชัดเจนก็คือตอนที่ สงกรานต์ที่ไทยนะคะคือเวลาคนออกมาสาดน้ำนะคะคือเล่นน้ำกันคือเขาใส่ชุดปกติกันใช่ไหมชุดแบบธรรมดาไม่ได้เป็นแบบชุดไทยชุดอะไรใช่ไหมคะ แต่ที่ชาวไทยลื้อที่ประเทศจีนนะคะไม่ว่าอยู่จิ่งหงหรือว่าอยู่เต๋อหงนะคะไม่ว่าอยู่สิบสองปันนาหรือว่าอยู่เมืองอื่นเนี่ยคือเราสามารถไปดูจากทีวีก็ได้เราสามารถไปที่ตรงนู้นก็ได้เราจะลองสังเกตดูได้นะคะคือเขาชอบใส่ชุดไทยลื้อออกมาเล่นน้ำนะคะ แล้วโดยเฉพาะแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเขามีชุดไทยลื้อเป็นของตัวเองอาจจะเป็นแบบสีเดียวกันนะคะหรือว่าลายเดียวกันอย่างนี้นะคะคือจะแบบใส่ชุดชนเผ่าออกมาเยอะมากนะคะอันนี้จะที่เจียวเห็นแตกต่างแล้วอีกอย่างนึงก็คืออย่างที่ประเทศไทยคือ13 14 15นะคะคือทั้ง3วันเราสามารถไปเล่นน้ำได้ ทั่วไปเลยใช่ไหมคะแต่ที่ประเทศจีนเราจะบอกว่าเล่นน้ำได้ทั้ง3วันมันก็ได้ถ้าเราอยู่รอบนอกเราจะเล่นเองก็แล้วแต่แต่พอดีที่ประเทศจีนคือรัฐบาลเขาช่วยจัดงานให้เพราะฉะนั้นแต่ละปีเขาก็จะมีโปรแกรมออกมาให้ดูบอกว่าอ๋อวันนี้วันที่13เป็นวันที่เข้าวัดหรือว่าทำพิธีอะไรนะแล้ววันที่14เป็นวันที่เล่นน้ำแล้ววันที่15เป็นวันอะไรวันอะไรคือมีกิจกรรมอะไรเขาจะประกาศเลยนะคะเพราะฉะนั้นคนก็จะรอเล่นน้ำในวันที่เขาจัดเล่นน้ำทั้งเมืองทีเดียวเป็นแบบขนาดใหญ่เลยนะครั้งใหญ่แล้วก็วันอื่นก็ไม่ค่อยเล่นกันนะคะคือมีเล่นแต่ไม่เหมือนประเทศไทยนะคะโอเคอันนี้ก็คือวันสงกรานต์ของชาวไทยลื้อที่อยู่ประเทศจีนนะคะคือเรื่องเล่าประมาณนี้นะคะอย่างที่เจียวพูดก็คิดว่า FC ก็น่าจะพอเข้าใจแล้วว่าอ๋อเหมือนของประเทศไทยหรือเปล่าแล้วก็ ลองไปคิดเองแล้วกันนะคะแล้วอย่าลืมติดตามช่องของเจียวนะคะวิดีโอจะอัปเดตทุกอาทิตย์นะคะ